สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ แชร์ไว้ในใจ podcast ที่จะชวนคุณมาพูดคุย เปิดใจ และแบ่งปันเรื่องราวความสัมพันธ์ของชายหญิงในทุกช่วงวัยค่ะ เคยไหมคะ ที่อยู่ดีๆ โลกทั้งใบที่เราสร้างมาด้วยกัน มันก็พังทลายลงในพริบตา ความเจ็บปวดจากการถูกนอกใจ มันเหมือนถูกมีดกรีดกลางใจ จนแทบลุกไม่ขึ้น เข้าใจเลยค่ะว่ามันทรมานแค่ไหน หลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ดีพอ หรือกำลังตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา แต่รู้ไหมคะว่า ไม่ว่าตอนนี้ใจคุณจะพังแค่ไหน มันจะดีขึ้นได้เสมอค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปัน ห้า วิธีที่ช่วยเยียวยาใจที่บอบช้ำของคุณ ให้กลับมาเข้มแข็ง และก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงกว่าเดิม ถ้าพร้อมแล้ว ลองหายใจลึกๆ แล้วมาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ หรือถ้าคิดว่าตอนนี้ใครกำลังเผชิญสถานการณ์แบบนี้อยู่ ฝากกดแชร์ไปให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยนะคะ วิธีที่หนึ่ง อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก ข้อแรกที่สำคัญที่สุดคือ อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกค่ะ ไม่ต้องแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง ไม่ต้องเก็บกดความเศร้า ความโกรธ หรือความเสียใจเอาไว้ อยากร้องไห้ก็ร้อง อยากระบายก็ระบายออกมาเลยค่ะ หาคนที่ไว้ใจจะเล่าให้ฟัง หรือเขียนไดอารี่ก็ได้ การปลดปล่อยอารมณ์เหล่านี้ออกมา ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการยอมรับความจริง และก้าวแรกของการเยียวยาค่ะ วิธีที่สอง ตัดขาดจากสิ่งกระตุ้น และคนที่ไม่สร้างสรรค์ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเดินหน้าต่อ ตัดขาดจากสิ่งกระตุ้น และคนที่ไม่สร้างสรรค์ คือสิ่งจำเป็นค่ะ เลิกส่องโซเชียลของเขา ลบรูปภาพเก่าๆที่มันยังคอยหลอกหลอนใจ หรือแม้แต่การหลีกเลี่ยงการเจอเพื่อนบางคนที่เอาแต่พูดเรื่องแย่ๆ การสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเอง จะช่วยให้ใจคุณได้พัก และฟื้นตัวได้เร็วขึ้นค่ะ วิธีที่สาม หันกลับมารักตัวเองอย่างจริงจัง จากที่เคยทุ่มเทความรักให้คนอื่น ตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะหันกลับมารักตัวเองอย่างจริงจัง ทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ลองทำกิจกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยทำ ไปเที่ยวคนเดียว พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ ดูแลร่างกายและจิตใจให้ดีที่สุด เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า และพร้อมที่จะเจอสิ่งที่ดีกว่าค่ะ วิธีที่สี่ เรียนรู้จากบทเรียน แม้จะเจ็บปวด แต่ทุกเรื่องราวล้วนมีบทเรียนค่ะ เรียนรู้จากบทเรียนที่เกิดขึ้นค่ะ มองย้อนกลับไปโดยไม่ตัดสินตัวเอง ลองพิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากความสัมพันธ์นี้ อะไรคือสัญญาณที่คุณอาจจะมองข้ามไป การเรียนรู้จะช่วยให้คุณแข็งแกร่งขึ้น และป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องซ้ำรอยในอนาคตค่ะ วิธีที่ห้า ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ และวิธีสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับเป้าหมายในชีวิต การงาน หรือการทำความรู้จักกับตัวเองในมุมใหม่ๆ เปิดใจให้ตัวเองได้เจอคนใหม่ๆ ถ้าพร้อมนะคะ เพราะการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แปลว่าคุณลืมเรื่องราวเก่าๆ แต่แปลว่าคุณพร้อมที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองอีกครั้งค่ะ จำไว้นะคะว่า การเยียวยาใจมันต้องใช้เวลาค่ะ ไม่มีใครที่จะหายดีได้ในชั่วข้ามคืน แต่ถ้าคุณทำตาม ห้า วิธีที่เราคุยกันวันนี้ คืออนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก ตัดขาดจากสิ่งกระตุ้น หันกลับมารักตัวเองอย่างจริงจัง เรียนรู้จากบทเรียน และให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ จ๋าเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเรื่องนี้ หลายคนก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้ว และพวกเขาก็กลับมาเข้มแข็งกว่าเดิมได้ค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง และรู้ไว้ว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดีกว่าเสมอ หวังว่า podcast ตอนนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้ใครหลาย ๆ คนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ และที่สำคัญ ถ้าคิดว่า podcast ตอนนี้เป็นประโยชน์ และอยากส่งต่อกำลังใจให้คนอื่น ๆ ที่กำลังเผชิญสถานการณ์เดียวกัน อย่าลืมกดแชร์ไปให้พวกเขากันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน podcast ตอนหน้านะคะ ขอให้ทุกคนเข้มแข็งและมีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ